สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขอรีวิวทริปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวดอยหลวงเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมืองนะฮะที่แสนสงบ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ และความงดงามของดอยหลวงเชียงดาวอันยิ่งใหญ่ เมื่อเราก้าวเข้าสู่เมืองแห่งนี้แล้วนะฮะ สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือ การใช้ชีวิตของผู้คนที่เรียบง่าย ความสมบูรณ์ของป่าไม้ และบรรยากาศที่เรียกได้ว่าไม่ต้องเร่งรีบ อยากอยู่พักผ่อนที่นี่นานๆ
วันนี้ไม่ไปแล้ววิวสวยเราเจอวิวสวยเราไม่ไป
อ๋อไม่ไปแล้วครับไม่ทันแล้ว
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ งั้นเราไปชมกันเลย เราได้ออกเดินทางจากอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ ดูเวลาก็ประมาณ สิบโมงเช้า มุ่งตรงไปยังดอยหลวงเชียงดาวกันเลยนะฮะ เส้นทางก็ถือได้ว่าขับรถกันได้อย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับ
เฮ้ยพี่กา วางไม่เอียงตามหรอก
เมื่อขับรถออกมาสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็ขอแวะร้านกาแฟเติมพลังกันสักหน่อยครับ
ไงจ้าลัสลงคนหล่อ
เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไปกันต่อ เส้นทางมายังเชียงดาวก็จะประมาณนี้ครับ
โอ้
อุ้ยพี่กา เป็นไร
ขูด นู่น
อืม
เราก็ได้มาถึงทางขึ้นดอยหลวงเชียงดาวกันแล้ว
มันจะมีคนละยี่สิบแล้วก็มอเตอร์ไซค์ยี่สิบ ครับผมโอเคครับเรียบร้อย
ค่ะ
จะต้องจ่ายเงินค่าเข้าคนละ ยี่สิบบาท มอเตอร์ไซค์ก็คันละ ยี่สิบบาทครับ
ระเบียงดาว
อือฮึ
จากนี้ไปสิบสองกิโลครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าจะไปไปที่อื่นต่อต้องเสียไหมครับ
อ๋อไม่ต้องเสียครับก็คือเข้าออกหมดครับตรงนี้ตรงนี้ลงมาหรือว่าลงมาข้างล่างแล้วกลับขึ้นไปอยู่ก็โซบะครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ไม่ได้เสีย
สิบสองโลถึง
และแล้วเราก็มาถึงที่พัก บ้านระเบียงดาว ดูเวลาก็ประมาณสี่โมงเย็น บรรยากาศหน้าห้องก็จะประมาณนี้ครับ ต่อด้วยบรรยากาศภายในครับ พักที่นี่นะฮะ คิดคนละ หกร้อย บาท รวมอาหารเช้าและก็อาหารเย็น มีไฟให้ใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไฟในที่นี้ก็คือหลอดไฟ ส่วนปลั๊กไฟนะฮะ จะต้องใช้ร่วมกับส่วนกลาง ดังนั้นการมาที่นี่นะฮะ power bank ค่อนข้างจำเป็นมากๆครับ บรรยากาศที่นี่นะฮะ บอกได้คำเดียวเลยว่าเย็นสบายมากๆเลยครับ เราก็ได้นั่งชมวิว ดื่มด่ำบรรยากาศ แล้วก็พูดคุยกันไปครับ
นี่นะฮะวิถีชีวิต biker นะฮะค่ำไหนนอนนั่น
กับสกอยดี
ไงสกอยเฮ้ย กะเหรี่ยงคอยาวเนี่ยฮะ ถอดเหล็กแล้วครับ
เอาแว่นสกอยไป
พรุ่งนี้ไปต่อครับ
ไหนใครบอกว่าจะไปฮิโนกิอะไรดิ
วันนี้ไม่ไปแล้ววิวสวยเราเจอวิวสวยเราไม่ไป
อ๋อไม่ไปแล้วครับไม่ทันแล้ว
ฮัลโหล ไม่ต้องร้องนะคะ คุณแม่คิดถึงคุณหมอตลอดเวลาเลย นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปคุณแม่ก็จะพาคุณหมอไปเที่ยว โอเคไหม
ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ การเดินทางมายังที่นี่ สภาพถนนก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตกเย็นก็ได้เวลาออกไปเดินเล่นกันนะฮะ ชมบรรยากาศหมู่บ้านกัน ผู้คนที่นี่บอกได้คำเดียวเลยครับว่าอยู่กันอย่างเรียบง่ายจริงๆ
อืม
ค่ะ เคฟค่ะ
ใส่ถุง
ที่นี่มีเคฟขายด้วย
ที่นี่สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีความจำเป็นก็สามารถเดินขึ้นดอยไปหาคลื่นโทรศัพท์กันได้
พองดีเนาะ
ไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่นี่นะฮะก็เห็นเป็นโซลาร์เซลล์ เข้าใจแล้วฮะว่าทำไมที่พัก ไม่มีปลั๊กไฟ
ทานข้าว ขันโตก
ได้เวลาอาหารเย็นกันแล้วนะฮะ ก็มารับประทานอาหารชมวิวสวยๆ พร้อมกับบรรยากาศเย็นๆกันครับ และแล้วก็เข้าสู่เช้าวันใหม่ แน่นอนครับ เราก็ต้องมานั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นกัน และก็มาต่อกันด้วยอาหารเช้า
กินข้าวเช้ากันนะคะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก่อนกลับก็ไม่ลืมถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเก็บความประทับใจ สรุปนะฮะ ภาพรวมที่นี่ถือว่าบรรยากาศดีมากๆ วิวสวยงามอลังการมากๆครับ ติดอยู่ตรงที่นอนไม่ค่อยจะหลับแค่นั้นเอง เพราะว่ามีเสียงสิ่งมีชีวิตรบกวนค่อนข้างจะเยอะ พบกันใหม่คลิปถัดไป วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ